เดี๋ยวมาเพิ่มประสิทธิภาพ ให้ ถังน้ำแข็งนะ น้ำแข็งมันละลายเร็วเกินไป อุปกรณ์ที่ใช้นะฟลอยด์ครับฟลอยด์ คราวแล้วอัปเกรดไปทีนึงละ ฝาด้านบนเนี่ย ไม่ใส่โฟมมาให้ สงสัยจะลืมไอ้นี่ตัดโฟมรางน้ำแข็ง ทำทำเอง ไม่ใส่โฟมมาให้เราแก้ไขไปครั้งละโดยหาโฟมมาใส่เอง มันระเหยขึ้นมา ด้านล่างนะครับ ก็มีดงัด แล้วก็ ดึงออก ดึงออก ขออนุญาตใช้ตัวช่วยมือที่สาม ประมาณนี้ โทษนะ อีกที เช็คว่า เป็นยังไง ติดกาวเหรอ
น่าจะ ติดกาว
นะ ผมแกะ โฟมไม่ได้จากตัวพลาสติกผมก็เลย พันตรงเนี้ย สี่รอบไปเลยให้มันหนาๆเข้าไว้ พันเลยสี่รอบ ถ้าผมแกะได้ผมจะติดทั้งภายในและภายนอกนะ ปล่อยให้มันบางๆไว้อลูมิเนียมฟอยล์ จริงๆเราดึงโฟมออกมา ห่อหุ้มพลาสติกทั้งสองชั้นเลยมันจะดีกว่านี้ แล้วก็ค่อยๆขยับนะ เดี๋ยวฟอยล์เราขาด อันนี้ละลายโคตรไว ลงไปแล้ว มาดูกัน มันจะระเหยไว เหมือนเดิมไหม ตัวนี้ก็เหมือนกัน ฟอยล์ซื้อมาเยอะไม่ต้องกลัวเปลือง ซื้อมายี่สิบเมตร สามสิบกว่าบาท ส่งฟรีทั้งนั้น เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ไปดูดิเก็บความเย็นได้จริงหรือเปล่า
มาอัปเดตกันนะครับ จากที่ได้ modify กระติกน้ำแข็งนะครับ โดยการใส่ฟอยล์นะครับ ทั้งชั้นนอกชั้นในแล้วก็ฝานะครับ บนล่างนะครับ ใส่น้ำแข็งไปหนึ่งถุงนะครับ ตอน สิบโมงนะครับ ตอนนี้ บ่ายสามโมงเข้าไปแล้วนะครับ ก็ ละลายช้าลงนะครับ แต่ไม่ใช่เอาไม่ละลายเลยนะ ละลายแต่ละลายช้าลงนะครับ ที่สังเกตได้ก็คือนะครับ ที่แปลกไปนะ กระติกจะมีเหงื่อออกมานะครับ รอบเลย บนฝาด้วย เหมือนว่าความเย็น เยอะกว่าเก่าเปล่า เพราะของเก่าที่ตอนเราไม่มีฟอยล์นะ ไม่มีเหงื่อมาเกาะเลย ตอนนี้มีเหงื่อมาเกาะนะครับ นี่ครับ ก็ยังใช้อยู่ครับ โอ้โห นี่เห็นไหมครับ ปกติหนึ่งถุงนะครับ ตั้งแต่เช้านะ จะไม่อยู่ครบวันแล้วครับ มันก็ แป๊บเดียวก็ ละลายหมดแล้ว แต่อันเนี้ยหนึ่งถุงอยู่ได้ทั้งวันเลยครับ เช้ายันเย็นจริงๆ ลองอัปเกรดดูนะครับเพื่อนๆนะ ได้ผลยังไง คอมเมนต์มาบอกกันด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผม